เหนือสุดยอดในสยาม ลือนามพระธาตุเจ้าดอยตุง ผดุงวัฒนธรรมล้านนา เปิดมัคคาสู่อินโดจีน แผ่นดินพระเจ้าพรหมมหาราช โรงเรียนบ้านเวียงพาน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 3 ตั้งอยู่หมู่ที่ 3 ตำบลเวียงพางคำ อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 908 คน มีข้าราชการครูทั้งสิ้น 31 คน และบุคลากรอื่นๆ 15 คน บริหารงานโดยผู้อำนวยการปุณวิทย์เทพสุรินทร์
การเข้าไปแก้ปัญหามันต้องประกอบไปด้วยมันต้องมีทั้งกลยุทธ์และยุทธศาสตร์ในการพัฒนา และให้ทำตามกลยุทธ์ตามยุทธศาสตร์ โรงเรียนเนี่ยเด็กนักเรียนมันลดลงเนื่องจากว่า คุณภาพผู้เรียน เป็นเบื้องต้น คุณภาพผู้เรียน ด้อย เมื่อเทียบกับโรงเรียนอื่นๆกล้าพูดอย่างนี้นะ เมื่อเราทราบว่าคุณภาพของผู้เรียนด้อย เป็นประการแรก ประการที่สอง คุณภาพของ บุคลากร ประการที่สาม คุณภาพของโรงเรียนคือบริบทของโรงเรียน พูดง่ายๆยกตัวอย่างสักสาม ปัญหาเนาะสาเหตุของปัญหา คุณภาพของผู้เรียนไม่ดีก่อน ไม่ดีจะทำยังไงก็เริ่มมาปรับ สองคุณภาพของบุคลากรบุคลากรเป็นยังไง เราต้องมาปรับจูนทัศนะให้เข้ากัน สามคุณภาพของบริบทโรงเรียนเป็นยังไง มันน่าดูไหม เมื่อมันไม่น่าดูก็ต้องมาปรับผมปรับตรงนี้สามโรงเรียน คุณภาพของผู้เรียน จะทำยังไง พัฒนาอะไรก่อน ต้องพัฒนาครูก่อน ใช่ไหมครับ พัฒนาครูก่อนให้ครูได้รู้จักครับว่าหลักสูตร ผมมาตรงนี้เนี่ยครูไม่รู้หลักสูตรนะ ถามว่าคุณครูทำอะไรก็ทำหน้าที่สอนก็สอนไปตามนั้นแหละครับเขาให้สอนก็สอนวิชาอะไรตามแบ่งกลุ่มสอนให้ก็สอนไปตามนั้นแต่เจาะลึกเบื้องหลังลึกๆลองไปถามท่านท่านเคยรู้หลักสูตรไหมไม่รู้ เมื่อไม่รู้มันก็ไม่ถึง ไม่สามารถจัดทำ หน่วยการเรียนรู้ได้ใช่ไหมครับ ไม่สามารถจัดทำแผนการเรียนรู้แผนการเรียนรู้จากหลักสูตรสู่แผนการจัดการเรียนรู้สู่หน่วยการเรียนรู้ใช่ไหมครับ พอครูเขาเข้าใจนะครับ เริ่มปรับหลักสูตรใหม่การเรียนการสอนปรับทัศนคตินักเรียนใหม่หมดเลย ตอนเช้าไปรับโรงเรียนและหน้าโรงเรียนต้องยิ้มแย้มแจ่มใส นะครับต้องยิ้มแย้มแจ่มใส ไม่ต้องทำหน้าดุกับนักเรียนหน้าโรงเรียน ยิ้มแย้มแจ่มใสพูดจาทุกอย่างในเชิงบวกหมด โกรธใครมาจากบ้านก็ต้องเอาทิ้งไปให้หมด ให้มาเริ่มต้นความมีชีวิตชีวาที่นี่ เด็กนักเรียนถ้าเราบอกว่าเจ้าเลาะเข้าโรงเรียนมา เนี่ยมาห้าเนี่ย <laughs> ด่านักเรียนเป็นมาห้าเนี่ย ฉันครูบอกเธอไปตัดผมเธอยังตัดมายังเง่า เด็กตื่นเช้ามาได้ยินได้ฟังคำพูดของเรียน วันนั้นนักเรียนเนี่ยเรียนบ่ฮู้เรื่องตลอดทั้งวัน พอนักเรียนเข้าโรงเรียนมาปุ๊บเอาสภาพโรงเรียนเป็นไง หก เศษขยะ นะครับอาคารเก่าหมองซ้ำซอก นักเรียนก็บ่สามารถทำจิตใจให้สดชื่นได้ มันก็ต้องปรับหมดไปพร้อมๆกัน
กิจกรรมที่เอาประสบความสำเร็จนะก็คือเรื่องของ กิจกรรมที่ว่าโรงเรียนสีขาว และมีแหมอันหนึ่งที่แก้ปัญหานอนที่ว่านักๆคือเรื่องของวงโยธวาทิต อันนี้เรามีหลักสูตรอาเซียน Curriculum Source Book Source Book นี่เป็นหลักสูตร ของอาเซียนทั้ง10ประเทศนักวิชาการ ทั้ง10ประเทศเป็นมาทำรวมกัน แต่ละประเทศก็แปลเป็นของตัวเก่าไป
ของประเทศใครประเทศมัน
ของประเทศต่างๆ
Loving can hurt. Loving can hurt sometimes. But it's the only thing that I know. When it gets hard, you know it can get hard sometimes. It is the only thing that makes us feel alive. We keep this love in a photograph. We made these memories for ourselves, where our eyes are never closing, our hearts are never broken, and time's forever frozen still. So you can keep me inside the pocket of your ripped jeans, holding me closer till our eyes meet. You won't ever be alone. Wait for me to come home. Loving can heal. Loving can mend your soul. And it's the only thing that I know, know. I swear it will get easier. Remember that with every piece of you. And it's the only thing we take with us when we die. Keep this love in a photograph. We made these memories for ourselves, where our eyes are never closing, our hearts were never broken, and time's forever frozen still. So you can keep me inside the pocket of your ripped jeans, holding me closer till our eyes meet. You won't ever be alone. And if you hurt me, well, that's okay, baby. Only words bleed inside these pages. You just hold me. I won't ever let you go. Wait for me to come home.